Cor Coffee กาแฟทรงคุณค่าด้วยสารสกัดสมุนไพรจากธรรมชาติ ห้า สี สิบ ชนิด ซึ่งจะช่วยต้านอนุมูลอิสระ ชะลอวัย บรรเทาอาการปวดศีรษะและไมเกรน ช่วยให้การไหลเวียนเลือดดีขึ้น ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบเผาผลาญ ช่วยให้ร่างกายตื่นตัว รู้สึกกระปรี้กระเปร่า ลดโอกาสเกิดโรคซึมเศร้าค่ะ คอกาแฟที่สุดของกาแฟคุณภาพ คุณประโยชน์จากสารสกัด ห้า สี สีที่หนึ่ง คือสีทอง มีถั่งเช่าสีทอง และสารสกัดจากขิง สีที่สอง สีแดง มีซิสแซนดาเบอรี่ และเห็ดหลินจือแดง สีที่สาม คือสีดำ มีโสมดำ และกระชายดำ สีที่สี่ คือสีขาว มีกระเทียม และเห็ดยามาบูชิตาเกะ และสีที่ห้า คือสีเขียว มีสมอไทย และเจี้ยวกู้หลาน ล้วนแล้วเป็นสารสกัดจากธรรมชาติที่มีประโยชน์ ยกตัวอย่างเช่น ถั่งเช่าสีทอง ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ซิสแซนดาเบอรี่ ช่วยปรับสมดุลร่างกาย ดูแลการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย โสมดำ โสมดำจะช่วยรักษาอาการความดันโลหิต บำรุงสมอง และระบบประสาท เห็ดยามาบูชิตาเกะ จะช่วยบำรุงสมอง บำรุงเซลล์ประสาท ลดอาการซึมเศร้าได้ค่ะ และสมอไทย สมอไทยนี้จะเพิ่มการเผาผลาญพลังงาน ช่วยกำจัดไขมันออกจากร่างกายของเราได้ด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ Cor Coffee หนึ่งกล่องจะบรรจุ สิบ ซอง วิธีการรับประทานนะคะ รับประทานวันละ หนึ่ง ซอง ชงในน้ำร้อน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ ผลิตภัณฑ์นี้ได้มีการรับรองมาตรฐาน ผ่านการตรวจวิเคราะห์ พบว่ามีน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไขมันทรานส์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และมีแคลอรี่ที่ต่ำด้วยค่ะ กาแฟนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพให้แข็งแรง คนวัยทำงานที่ต้องใช้สมองเยอะ พักผ่อนน้อย คนที่มีอาการอ่อนเพลีย มีความเครียดสะสมจากการทำงาน ผู้ที่ต้องควบคุมน้ำหนัก ผู้ที่มีปัญหาปวดศีรษะเรื้อรังและไมเกรน